เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
อันดี แมวร้องเพลงด้วย โอ้ยเก่งจังเลย กีตาร์นะ ไม่ใช่พิณ อะดีดดีดดีด ร้องเพลงด้วย อะอะไอ โอ้ย เล่นเล่น ไม่ไปหมุนค่ะ ไม่หมุน อะดีดดีด <laughs> นาดาแอบเบล เบลเหรอ เบลให้ดูหน่อย อ่ะเบลก่อนแม่ให้อ่ะเบลเบลก่อน เบลจิ้มสองข้าง โอเค เบล เอาไว้น่ารักอ่ะให้ละ ไหนโอเคทำยังไงโอเค โอเคทำยังไง โอ้ย โอเคก่อนเดี๋ยวแม่ให้โอเค โอเคสองข้างโอเค โอเคสองข้าง โอเค นาดา โอเคโอ้ยเก่งจังเลย